สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการอัปเดตราคาข้าว ประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เป็นข้าวเปลือกนะครับ ความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นราคากลางของแต่ละท้องที่นะครับ แต่ละจังหวัดนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ มาเริ่มดูที่ข้าวเปลือกเจ้านาปีนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก จังหวัดนครสวรรค์ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทถึง เก้าพันเก้าร้อย บาท จังหวัดพิจิตร เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดกำแพงเพชร เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดพิษณุโลก เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดสุโขทัย เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดสุพรรณบุรี แปดพันเก้าร้อย บาทถึง เก้าพันเก้าร้อย บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ เก้าพัน บาทถึง เก้าพันสองร้อย บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดชัยนาท เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท จังหวัดอุทัยธานี เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ เก้าพันหกร้อย บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดลพบุรี เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดปทุมธานี เก้าพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดนครปฐม เก้าพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดอ่างทอง เก้าพันแปดร้อย บาทถึง เก้าพันเก้าร้อย บาท อันนี้ราคาปรับลดลง หนึ่งร้อย บาทนะครับ ทั้งราคาสูงทั้งราคาต่ำนะครับ จังหวัดราชบุรี เก้าพันแปดร้อย บาทถึง เก้าพันเก้าร้อย บาท จังหวัดสิงห์บุรี เก้าพันแปดร้อย บาทถึง เก้าพันเก้าร้อย บาท มาที่ข้าวหอมมะลินะครับ จังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท อันนี้ราคาปรับลดลง สองร้อย บาทนะครับ ทั้งราคาสูงทั้งราคาต่ำนะครับ จังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดเชียงราย หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท จังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท อันนี้ราคาปรับลดลงครับ ห้าร้อย บาทนะครับ ทั้งราคาสูงทั้งราคาต่ำนะครับ จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบ บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท อันนี้ราคาสูงสุดปรับลดลง สามร้อย บาทนะครับ จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท และจังหวัดเชียงใหม่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท ครับมาดูข้าวหอมมะลิที่ปลูกในภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคกลางนะครับ จังหวัดพิษณุโลก หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดลำปาง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท และจังหวัดแพร่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท วันนี้ราคาก็ยังคงที่นะครับ มาดูข้าวหอมปทุมนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท จังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท อันนี้ราคาปรับลดลง หนึ่งร้อย บาทนะครับ ทั้งราคาสูงทั้งราคาต่ำนะครับ จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท และจังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท มาที่ข้าวเหนียวเมล็ดยาวนะครับ จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท อันนี้ราคาต่ำสุดนะครับ ปรับลดลง ห้าร้อย บาทนะครับ ราคาสูงสุดปรับลดลง สามร้อย บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท และจังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท กลับมาที่รายการสุดท้ายนะครับ ข้าวเหนียวเมล็ดคะนะครับ จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดลำปาง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท จังหวัดอำนาจเจริญ แปดพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันสองร้อย บาท จังหวัดมุกดาหาร แปดพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพัน บาท จังหวัดแพร่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดเชียงราย หนึ่งหมื่นสองพัน บาท วันนี้ราคาก็ยังคงที่นะครับ ครับนี่ก็เป็นรายงานข้าวนะครับของวันศุกร์สุดสัปดาห์นี้นะครับ ครับสำหรับราคาข้าวนะครับ ก็มีขยับไม่มากนะครับ วันนี้นะครับขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ